สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ กษิภัท สุขอำนวยนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อหรั่งนะครับ จากช่อง Chevrolet อัพเดตโปรโมชั่น Channel นะครับ ทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ และก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง Facebook Fanpage นะครับ Chevrolet อัปเดตโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมกับรถที่ฮอตข้ามปีนะครับ กับรถกระบะแต่งซิ่งนะครับ ตั้งแต่เปิดศักราชมา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเชฟโรเลตอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมพามาชมเลยดีกว่าว่าฮอตขนาดไหนครับสำหรับรุ่น X-CAB แอล ที นะครับ อันนี้คือคันแรก คันแรกก็คือสีน้ำเงิน Blue Me Away นะครับ อันนี้ใส่ล้อ ที อี นะครับ นี่ฮะ ล้อ ที อี สามเจ็ด สีน้ำตาล กับล้อที่เป็นอมตะล้อเนี่ยครับ ทุกยุคทุกสมัยครับ จะมีวัยรุ่นหรือว่ามีคนที่นิยมแต่ง นิยมใส่กันนะฮะ กับล้อ ที อี สามเจ็ด สีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวพามาชมคันที่สองเลยครับ นี่ฮะ อันนี้คันที่สอง อันนี้คือสีดำมุกนะครับ นี่ กับล้อ ที อี เหมือนกันครับ แต่อันนี้คือเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับ สีดำนะครับ กับการตกแต่งก็คือโหลดใส่น็อตสีนะครับ อันนี้คือสีดำคันที่สองนะครับ อ่า ทีนี้เป็นคันที่สาม คันที่สามสีแดง นี่คือสีแดงนะครับ ก็เช่นเคยครับ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ใส่กับรถสีอะไรก็หล่อครับ ตอนนี้ครับ ที อี สามเจ็ด นะครับ รถสีแดง โหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้ว นี่ฮะ ตามคอนเซ็ปต์เลยครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวพาชมคันอื่นด้วยนะครับ ก็เยอะครับตอนนี้ครับ รถที่กำลังจะส่งมอบเดือนนี้หลายคันเลยฮะ X-CAB แอล ที แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเชฟเลยก็ว่าได้ครับสำหรับรุ่นนี้ฮะ อันนี้คือสีน้ำเงินอีกหนึ่งคัน แต่อันนี้ก็คือไม่ได้โหลดนะครับ ก็คือใส่ยางใหญ่ ล้อ ที อี สามเจ็ด สีบอลเหมือนกันนะครับ มีใส่ยางใหญ่ สองห้าห้าห้าสิบสิบแปด นี่ครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งสี สีเทาฟ้าหรือว่าสี Dark Shadow นี่ฮะ แล้วก็มาสีขาวอีกหนึ่งคันนะครับ ก็สีดำแล้วก็สีเทาดำนะครับ ก็ คือเป็นรถรุ่นที่หนึ่งก็คือไฟแนนซ์อนุมัติ ค่อนข้างจะง่ายด้วยครับกับ X-CAB LT ถ้าเปรียบเทียบกับ กระบะสี่ประตูนะครับ แล้วก็ สองก็คือใช้เงินดาวน์ไม่เยอะ สามก็คือได้อุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับ เนี่ยฮะนี่คือข้อดีสำหรับรถป้ายแดงนะครับแล้วก็ได้รถแต่งซิ่งด้วยนะครับ ขับรถป้ายแดงได้รถแต่งซิ่งแล้วก็ใช้เงินดาวน์เพียงหลักหมื่นก็ได้เป็นเจ้าของรถ เท่ๆแบบนี้แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของรถ ใหม่ป้ายแดง แบบนี้ฮะจริงๆลูกค้าสามารถดีไซน์เองได้ครับว่าลูกค้าชอบ เป็นรถ ทรงแบบไหนล้อแบบไหน สามารถเลือกตกแต่งเองได้เลยนะครับ ก็จะแต่งแบบไหนก็มาคุยกันนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านตามเงื่อนไขอันนี้ครับคือสำคัญเลยเราต้องมานั่งคุยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ช่องทางการติดต่อหรือว่าส่งเอกสารจะง่ายแล้วครับก็คือลูกค้าสามารถส่งเอกสารมาให้ทางผมตรวจสอบได้ ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือส่งมาทางไปรษณีย์หรือว่าส่งเคอรี่นะครับ ส่งมาตรวจสอบก่อนได้เลยนะครับ ลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนของประเทศไทยก็สามารถ ส่งมาให้ผมตรวจสอบก่อนได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียด ที่จะส่งเอกสารเดี๋ยวผมจะแปะไว้ถ้าใน YouTube ผมจะแปะไว้ด้านล่างของคลิปนี้ครับ ก็คือสามารถคลิกไปที่สามเหลี่ยมขวามือนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ลูกค้าสามารถคลิกไปที่ลิงก์ LINE ลิงก์ Facebook ได้เลยครับแล้วก็พิมพ์เข้ามาครับว่า จะจัดส่งตรงไหนเดี๋ยวผมส่งที่อยู่ไปให้นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับอันนี้ก็จะง่ายหน่อยเวลาให้ข้อมูล การโทรก็จะเป็นการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะแน่นอนกว่านะครับ อันนี้คือง่ายๆครับตอนนี้สำหรับการออกรถเชฟโรเลตใหม่ป้ายแดงนะครับย้ำนะครับรถป้ายแดงรับประกันสามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลนะครับ สุดท้ายนะครับฝากลูกค้าด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามชมคลิป การส่งมอบรถก็จะมีเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การรีวิวรถก็จะมีอีกเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลากลับก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ